พาวละ299ว้าว แต่เราไม่กินทุเรียนนะคะ ก็เลยไม่ซื้อค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไป grocery ร้านเวียดนามนะคะ ไปซื้อของเข้าบ้านกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าที่ร้านเขามีอะไรขายบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมไปด้วยนะคะ ที่ไป grocery นะคะ อันดับแรกก็คือถุงค่ะ ที่นี่รณรงค์ไม่ให้ใช้ถุงพลาสติกนะคะ เราก็จะต้องนำถุงไปด้วย และอุปกรณ์ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ เจลล้างมือค่ะ เพราะว่าตอนนี้เชื้อโรคเยอะ เชื้อโรคเยอะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าที่ grocery มีอะไรขายบ้าง ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไป grocery นะคะ ที่ชื่ออากายนะคะ ซึ่งก็จะเป็นแหล่งรวมขายทั้งพวกผักสดอาหารแห้งนะคะ เกี่ยวกับอาหารที่เป็นของเอเชียทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางจากบ้านนะคะ ก็ประมาณ 20-25 นาทีค่ะ ไปกันเลย คนก็จะถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาที่ร้าน Park to Shop ค่ะ ซึ่งข้อดีก็คือว่ามีที่จอดรถแล้วมันก็กว้างมากด้วยค่ะ นี่ค่ะถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ ก็จะเป็นร้านเวียดนามนะคะ เราไปเอารถเข็นกันค่ะ ร้านเวียดนามก็จะมีของช้อปปิ้งมากมายนะคะ ตอนนี้เราก็มาเดินดูที่เป็นจำพวกเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นใหญ่นะคะ เอาไว้ทำราดหน้าผัดซีอิ๊วได้ หรือทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ก็ได้ค่ะ ตลาดแห่งนี้ก็จะเหมือนตลาดสดบ้านเรานะคะ ก็จะมีทั้งผักสดแล้วก็มีพวกผลไม้ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นผักจำพวกเอเชียทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูว่าสามารถซื้ออะไรกลับไปได้บ้างนะคะ ตลาดแห่งนี้ก็มีผักมากมายหลายชนิดให้เลือกเลยนะคะ ซึ่งเราก็ถ้ามาที่เดียวก็ซื้อของได้ครบเลยอะค่ะ ดูผลไม้กันบ้างนะคะ ก็จะมีลำไยพาวละ4เหรียญ59ก็ลูกโตอยู่นะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะมีลิ้นจี่พาวละ299ค่ะ ซึ่งก็ดูน่ากินอยู่นะคะ แล้วก็มีผักกาดขาวหัวโตด้วยค่ะ น่าจะเอากลับบ้านไปสักหัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเดินดูพวก ปลาสดแล้วก็พวกเนื้อหมูสดกันบ้างนะคะ ทุกคนมีทุเรียนด้วยค่ะ Jackfruit Baby พาวละ299ว้าว แต่เราไม่กินทุเรียนนะคะ ก็เลยไม่ซื้อค่ะ มาดูอาหารปลาสดกันบ้างค่ะ ดูปลาสดกันบ้างนะคะ ก็มีปลาหลากหลายชนิดเหมือนกันนะคะ แล้วก็จากตรง แผนกตรงชั้นปลาสดก็จะมี ทั้งเนื้อหมูเนื้อวัวนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวเราจะซื้อหมูสับกลับบ้านกันค่ะ Yeah, I see. Thank you. แล้วก็เอา โอ้วันนี้ดีใจมากที่นี่มีขาย เลือดหมูเลยค่ะ ว่าเราว่าจะไปทำน้ำเงี้ยวค่ะ เพราะว่าบางที่เขาไม่ให้ขายนะคะ ว้าว ดีใจจังเลย แล้วเราก็มีหมูสับเราจะไปทำน้ำเงี้ยวกันค่ะวันนี้ ที่นี่ก็จะมีของขายหลากหลายมากค่ะ ก็จะเป็นพวกเอเชียรวมไว้ทั้งหมดเลย อย่างเช่นผงหมักไก่บ้านเรา ผงหมักแหนมเนือง ผงปรุงลาบน้ำตก มีกระทั่งซอสทำเย็นตาโฟ ผง ปรุงเป็ดย่าง อีกด้านก็จะเป็นฝั่งลูกชิ้นนะคะ ก็จะมีหลากหลายมาก นี่อย่างเช่น Fish ball with sausage เป็นพวกกะปิน้ำปลา พวกซอส ปรุงรส พวกเครื่องกระป๋องต่างๆนะคะ ตอนนี้เราจะมาหา แบมบูกระป๋องกันค่ะ นี่ไงเจอแล้วแบมบูกระป๋อง เผื่อทำแกงเขียวหวานนะคะ นี่มาดูในส่วนของขนมกรุบกริบกันนะคะ อันนี้คล้ายๆเหมือนสแน็คแจ็คบ้านเราเลย แล้วก็อันนี้ก็มีโกเก้ เอาอันนี้ไปดีกว่าโกเก้ รถเกือบจะ ของเกือบจะเต็มรถแล้วค่ะ แล้วก็ ขนมอะไรดี มีเถ้าแก่น้อยด้วยนะคะ นี่มีขายเกือบทุกอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบ อันนี้ก็จะเป็นพวกเซรามิก พวกแก้ว พวกจานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหมดเลยค่ะ อันนี้เราก็ออกมาแล้วนะคะ เต็มตะกร้า เต็มอันนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงที่บ้านแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ